สำหรับวันนี้จะเล่าให้ฟังว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อจริงๆ ว่ามีขยะนั้นลอยเกลื่อนสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นมรดกโลก ซึ่งถือว่าสกปรกมากจนนักท่องเที่ยวนั้นลั่นว่าจะไม่กลับมาอีกแล้ว โดยขยะนั้นลอยเกลื่อนอ่าวฮาลอง ที่เป็นแหล่งมรดกโลกของเวียดนามทำให้นักท่องเที่ยวอื้ออึงไปตามๆกัน พร้อมกับเข้าร้องเรียนผู้ประกอบการการท่องเที่ยว ก่อนที่ทางการนั้นจะเร่งดำเนินการกำจัดขยะ ซึ่งเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา มีเว็บไซต์รายงานว่าไม่นานมานี้อ่าวฮาลอง สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังทางภาคเหนือของเวียดนาม ที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกกำลังเผชิญกับปัญหามลภาวะ จากขยะที่ลอยเกลื่อนอ่าวทำให้บรรดานักท่องเที่ยวที่ไปล่องเรือ ชมทัศนียภาพความสวยงามของธรรมชาติ ต้องถูกรบกวนจากเศษขยะ และกล่องโฟมที่ลอยอยู่เกลื่อนบนผิวน้ำซึ่งทางด้านฟาร์มฮา CEO ของบริษัทลักซ์กรุ๊ปผู้ให้บริการเรือนำเที่ยวสุดหรูบริเวณอ่าวฮาลอง และอ่าวลานฮา ได้โพสต์ภาพลง Facebook ที่แสดงให้เห็นว่าบริเวณอ่าวฮาลองนั้นมีแต่เศษขยะ และก็กล่องโฟมลอยเป็นแพบริเวณผิวน้ำพร้อมกับระบุว่านักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้าไปร้องเรียนว่าอ่าวฮาลองนั้นเต็มไปด้วยขยะ และพวกเขาได้ทำการตัดสินใจว่าจะไม่กลับมาเที่ยวที่นี่อีกแล้วขณะที่เมื่อสัปดาห์ก่อนทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและวัฒนธรรมของเวียดนาม ก็เพิ่งจะสั่งให้คณะกรรมการบริหารจัดการอ่าวฮาลอง รายงานเกี่ยวกับปัญหาขยะบริเวณแหล่งมรดกโลกแห่งนี้ โดยทางด้านคณะกรรมการบริหารจัดการอ่าวฮาลอง ได้เปิดเผยว่าขณะนี้อ่าวฮาลองส่วนใหญ่จะมีขยะที่มาจากหมู่บ้านที่เพาะเลี้ยงปลาและสัตว์น้ำต่างๆ ที่ชอบทิ้งทุ่นโฟมลงน้ำหลังจากที่ย้ายปลาที่เติบโตแล้วไปใส่ไว้ในกรงโดยทางด้านหน่วยงานท้องถิ่นก็ได้จัดแคมเปญเก็บขยะอ่าวฮาลอง โดยมีเรือทั้งหมด 8 ลำ พร้อมด้วยเรือท้องแบน 20 ลำ ออกเก็บขยะบริเวณอ่าวฮาลอง นอกจากนี้ยังมีการออกแคมเปญระยะยาว เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมทางทะเลอ่าวฮาลอง ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 21 เมษายนนี้ เพื่อสร้างความตระหนักแก่ชาวบ้าน ให้ช่วยกันปกป้องสิ่งแวดล้อม และดูแลปัญหาขยะในอ่าวฮาลองอีกด้วย และสำหรับในประเทศไทยนะคะ เมื่อจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าไทยเพิ่มขึ้น แม้จะสร้างความหวังต่อการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แต่กลับกลายเป็นความกังวลของกลุ่มเคลื่อนไหว ด้านสิ่งแวดล้อมที่มองว่าความต้องการที่เพิ่มขึ้น ทั้งจากนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ จะทำให้เกิดปัญหาขยะอาหารตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มองว่าการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีน เร็วกว่าที่คาดเอาไว้ทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวถึง 1.2 ล้านล้านบาท จากจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ 23 ล้านคน แต่ว่าขยะจากอาหารที่เหลือทิ้งจากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ตักเกินบริโภคก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งพูดกันตรงๆว่าสถานการณ์ของขยะจากอาหารในขณะนี้กำลังเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าความต้องการผู้บริโภคนั้นกำลังกลับมา โดยเจมส์เลสัน กรรมการผู้จัดการมูลนิธิ SOS Thailand ได้เล่าให้ฟังว่าช่วงก่อนโรคโควิด -19 ระบาดในปี 2018 สถานการณ์ขยะอาหารในไทยมีประมาณ 39 ล้านตัน ซึ่งคิดเป็นประมาณวันละ 1,700 ตันต่อวัน และต่อมาในปี 2019 ปริมาณขยะอาหารลดลงเล็กน้อยเป็น 3.85 ล้านตัน ส่วนในปี 2020 เมื่อการระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 เขย่าโลก จากปริมาณขยะอาหาร 3.9 ถึง 3.85 ล้านตัน ได้ลดลงมาเหลือเพียง 3.48 ล้านตัน เพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลดลง ผู้คนเดินทางกลับภูมิลำเนา มาตรการล็อกดาวน์และภาคธุรกิจก็หยุดดำเนินการ ซึ่งอาหารบุฟเฟ่กลับมาพร้อมเสิร์ฟอีกครั้ง ซึ่งจะเห็นได้จากจำนวนนักท่องเที่ยว ธุรกิจท่องเที่ยวกำลังเฟื่องฟู ทำให้ความต้องการบริโภคเพิ่มขึ้น โดยได้ยินจากพันธมิตรว่ายอดจองโรงแรมนั้นกลับมาเต็ม อาหารแบบบุฟเฟ่ก็เลยกลับมา ทำให้พวกเขาต้องเพิ่มปริมาณอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ซึ่งกรรมการผู้จัดการของ SOS Thailand ได้ฉายภาพสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ว่าไม่เพียงแค่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเท่านั้น ที่จะเป็นหนึ่งในต้นตอของขยะอาหาร ยังมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย ที่จะต้องสร้างการรับรู้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่ภาคธุรกิจจะต้องการสร้างรายได้และกำไร ด้วยการรักษาฐานลูกค้าที่พร้อมจ่าย จึงทำให้ไม่ว่าเป็นผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า ก็ต้องเตรียมสินค้าและอาหารเอาไว้อย่างเพียงพอมากที่สุด เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น ซึ่งในมุมมองจากภาคธุรกิจต้องมั่นใจว่ามีสินค้าหรืออาหารบริการลูกค้า จึงจำเป็นต้องมีของเหลือดีกว่าของขาด โดยจากประสบการณ์นับตั้งแต่ปี 2559 มูลนิธิ SOS Thailand พบว่าแหล่งที่มาของขยะอาหารหลักๆในประเทศไทยไม่ใช่มาจากอุตสาหกรรมอาหาร แต่ว่ามาจากภาคครัวเรือนมากที่สุด คิดเป็นสัดส่วนกว่า 40-60% รองลงมาเป็นกลุ่มบริการอาหารประมาณ 20-30% และส่วนสุดท้ายมาจากธุรกิจค้าปลีกประมาณ 15-20% ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจว่าอุตสาหกรรมอาหารน่าจะเป็นกลุ่มที่สร้างขยะอาหารมากที่สุด แต่ในความเป็นจริงกลับเป็นภาคครัวเรือนมากที่สุดโดยไม่ใช่แค่เพียงประเทศไทยเท่านั้นที่มีสถานการณ์แบบนี้ ชาติอื่นๆในเอเชียก็ไม่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของกลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางที่มีอำนาจการซื้อเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า ที่ต้องซื้ออาหารเพื่อรับประทานแบบวันต่อวัน แต่ว่ากลุ่มดังกล่าว โดยเฉพาะในเขตเมือง มักจะมีพฤติกรรมที่ซื้ออาหาร หรือส่วนประกอบอาหารเก็บไว้สัปดาห์ละครั้ง โดยหวังว่าจะได้ใช้ประกอบอาหารในเวลาที่ต้องการ แต่ความเป็นจริง พวกเขามีวิถีชีวิตนอกบ้าน เช่น อาจจะไปรับประทานอาหารนอกบ้านกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าครอบครัว หรือมีปาร์ตี้หมูกระทะ และอาจจะทิ้งอาหารที่ซื้อมาให้เน่าและเสียจนต้องทิ้งไป ซึ่งนี่เป็นความจริงที่น่าเศร้า และนอกจากนี้จากสิ่งที่ได้รับรู้ถือเป็นจุดที่เจ็บปวดสำหรับการจัดการกับปัญหาขยะที่ SOS Thailand พยายามสร้างการรับรู้และให้การศึกษาแก่คนไทยให้ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยจากรายงานการศึกษาแนวทางการบริหารจัดการอาหารส่วนเกินเพื่อลดขยะอาหารที่เหมาะสมกับประเทศไทย โดยสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทย เผยแพร่เมื่อเดือนกันยายนปี 2562 ที่ระบุถึงการจัดการอาหารหรือเศษอาหารเอาไว้ ว่าส่วนแรกจะเป็นการเผาในเตาเผา หรือนำไปผลิตเป็นปุ๋ยในสัดส่วน 43% ของขยะมูลฝอยทั้งหมด และส่วนที่เหลือจะนำไปฝังกลบ หรือถมกลางแจ้งในสัดส่วน 17% ซึ่งส่วนใหญ่ในไทยมักมีสถานที่ถมขยะกลางแจ้งกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยเลสันกล่าวเสริมข้อมูลนี้ว่าส่วนที่นำไปฝังกลบหรือถมกลางแจ้งเป็นแหล่งที่มาของการเกิดปัญหามลพิษ รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆในแหล่งน้ำใกล้เคียง โดยอย่างไรก็ตามจากแนวโน้มดังกล่าว ก็ได้มีความพยายามในการแก้ไขปัญหาขยะอาหารและอาหารส่วนเกิน ทั้งในแง่ภาครัฐ เอกชน และกลุ่มองค์กรไม่แสวงหากำไรในหลายเมืองสำคัญ โดยเฉพาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศ เช่น กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ภูเก็ต ชลบุรี และนครราชสีมา ซึ่งที่ใจกลางย่านสุขุมวิทที่ดูวุ่นวายด้วยแขกต่างชาติที่เข้ามาเช็คอินที่โรงแรมมากขึ้น หลังจากที่ไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งแต่กลางปี 2565 ด้วยการเป็นโรงแรมเครือข่ายระดับนานาชาติ ทำให้ยอดการจองห้องพักที่โรงแรม JW Marriott กรุงเทพค่อนข้างดี ซึ่งยาขอบเฮลเกน รองประธานฝ่ายภาคพื้นประเทศไทย เวียดนาม กัมพูชา และเมียนมา Marriott International บอกว่ายอดเข้าพักในโรงแรมในไตรมาสที่ 3 และ 4 ปีที่แล้ว ถือว่าดีแต่ก็ยังไม่ดีพอเมื่อเทียบกับช่วงก่อนระบาดของโควิด-19 แต่คาดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ โดยจำนวนแขกที่เข้ามาพักเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้โรงแรมในเครือ Marriott ทำรายได้เพิ่มขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่โรงแรมต้องแบกรับภาระมากขึ้น คือการให้บริการอาหารจำนวนหลายพันมื้อแก่ลูกค้าในแต่ละวัน โดยเป็นสถานที่บริการด้านอาหารและเครื่องดื่มขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ จึงทำให้แต่ละวันสร้างขยะอาหารหลายร้อยกิโลกรัมต่อวันเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยปริมาณอาหารที่ห้องครัวจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับลูกค้า แต่ก็มีความกังวลเรื่องอาหารส่วนเกินที่อาจจะมีจุดจบไปที่การทิ้งและฝังกลบ ดังนั้นเครือโรงแรมนี้ก็ได้ร่วมมือกับ SOS Thailand เพื่อลดปริมาณอาหารขยะลง โดยมีการแบ่งส่วนเกินที่อาจจะเป็นขยะจากอาหารกว่า 3,000 กิโลกรัม นำมาทำเป็นอาหารเพื่อการบริจาคแก่ชุมชนกว่า 12,000 มื้อเมื่อปีที่แล้วจากโรงแรมแห่งนี้ แต่หากรวมกับโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการนี้ทั้งหมด 25 แห่ง จะทำให้สามารถช่วยลดการเกิดขยะจากอาหารเก่ากว่า 80,000 กิโลกรัม เพื่อมาทำอาหารบริจาคกว่า 340,000 มื้อให้กับ SOS Thailand